รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประยูร ภูวิชัย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาดีค่าสว่างวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านนาดีค่าสว่างวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สองหกแปด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู รหัสไปรษณีย์ สามเก้าสองเจ็ดศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านนาดีค่าสว่างวิทยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครู ยี่สิบ คน ครูอัตราจ้างวิกฤต หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง คน ชาย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน หญิง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยมีนายประยูร ภูวิชัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินการแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ดำเนินการตามแผนบรรลุเป้าหมาย หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง และการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สรุปข้อมูลกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญดังนี้ รูปแบบการสอนแบบ Active Learning จำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดหกสอง รูปแบบการสอนแบบบรรยายอภิปราย จำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่หก รูปแบบการสอนแบบสาธิต จำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ บริหารงานแผนงานและกลุ่มงบประมาณ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และบริหารงานทั่วไป สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยบริหารงานด้วยนวัตกรรมฟาร์มโมเดล มีระบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสทางความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษามีดังนี้ ผลการขับเคลื่อนตามนโยบายที่ประสบผลสำเร็จ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการโรงเรียนปลอดขยะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง เป็นโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง บริษัทสร้างการดี สี่จุดศูนย์ โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้รับเชิญเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมจัดนิทรรศการประเมินโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ของโรงเรียนบ้านหนองกุงแก้ว อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ได้ยกระดับโรงเรียนคุณภาพสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับหนึ่งดาว ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ด้านครูและบุคลากร นางสาวอุไรวรรณอึ่งปา ได้รับรางวัลลูกจ้างชั่วคราวสายงานสอนดีประจำปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง นายประยูร ภูวิชัย เป็นวิทยากรโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันทุจริตโครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมืองสมุนไพรไทยห่างไกลโควิด เป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง บริษัทสร้างการดี สี่จุดศูนย์ โครงการโรงเรียนสุจริต องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ข้าพเจ้าส่งเสริมยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ข้าพเจ้ามีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ทั้งหมดนี้คือรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนายประยูร ภูวิชัย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาดีค่าสว่างวิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงยิ่ง